นายพานุมาตร ลิ้มสุวรรณ รองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เป็นประธานในพิธีเปิดอบรมหลักสูตร ระบบการบริหารความต่อเนื่องทางธุรกิจ Business Continuity Management System BCMS ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การสื่อสารและบัญชาการเหตุการณ์ในภาวะวิกฤต โดยมีตัวแทนจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคทั่วประเทศเข้าร่วมอบรม ณ โรงแรมรามาการ์เด้นโฮเทล กรุงเทพมหานคร โดยที่ผ่านมา PEA ได้ดำเนินการตามนโยบายการบริหารความต่อเนื่องทางธุรกิจ โดยสนับสนุนให้บุคลากรทุกระดับมีความรู้ความเข้าใจและความตระหนักในเรื่องการบริหารความต่อเนื่องทางธุรกิจ ซึ่ง PEA ได้นำระบบ BCMS ตามมาตรฐาน ไอ เอส โอ สองหมื่นสองพันสามร้อยหนึ่ง มาประยุกต์ใช้ในการป้องกันภัยคุกคาม มีการเตรียมความพร้อมตอบโต้ภาวะฉุกเฉินเมื่อเกิดอุบัติการณ์ โดยการฝึกซ้อมแผนอย่างสม่ำเสมอ ใช้ทรัพยากรที่เพียงพอ และการสื่อสารที่ดีเยี่ยม รวมถึงสนับสนุนตามแผนงาน ด้านการยกระดับการบริหารงานสำนักงานการไฟฟ้าตามมาตรฐานสากล แผนงาน PEA BCMS เพื่อให้การบริหารความต่อเนื่องทางธุรกิจมีความรวดเร็วทันต่อสถานการณ์ และเกิดประสิทธิภาพสูงสุดต่อไป